ตอนนี้อยู่ในช่วงผมว่า ยิ่งดิ้นจริง ๆ แล้วเนี่ย คนที่ทำให้กระแสมัน มันแย่ลงแย่ลงสำหรับสำหรับใครบางคนนี่นะ ผมผมมองว่า คือ อียานเนี่ย มันมันไม่รู้เจ็บรู้ปวดหรอกครับ มันไม่รู้เจ็บรู้ปวดรู้ร้อนรู้หนาวหรอก มันไม่สนหรอก ต่อให้มันหน้าแหกยังไงมันก็ไม่สนคือตอนเนี้ย ไม่มีใคร ไม่มีใครทำร้ายลูกได้เท่ากับอียานแล้ว อันนี้ลูกไหนกูก็ไม่รู้นะ เออ อันนี้บอกให้ คือยิ่งขยี้นะครับ ยิ่งขยี้เรื่องสาวผมทองนะ ยิ่งขยี้เรื่องสาวผมทองยิ่งหนัก ยิ่งหนัก เพราะว่าสาวผมทองนี่เขาเปย์หนักจริงๆ เออ สาวผมทองเขาเปย์หนักจริงๆกูจะบอกให้ เรื่องซื้อผ้า เรื่องงานทำบุญ งานทำบุญนี่หมดไปเป็นแสน อันนี้แค่เงินแค่เงินสดเนี่ยเป็นแสน เพราะว่าตอนนั้นเขาเป็นคนพูดเอง เขาเป็นคนพูดเองอยู่ในไลฟ์ไลฟ์สดของใครนี่แหละ ผมจำได้อยู่ ผมจะบอกยิ่ง ยิ่งพูดก็ยิ่งหนัก ยิ่งพูดก็ยิ่ง ยิ่งเห็นว่าเฮ้ย คนที่ คนที่ได้เงิน เกี่ยวกับเรื่องคดีณดาวพลูโตนี่แบบว่า เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆนี่เป็นใครไง คือ คือกินแบบเงียบๆไหม แล้วเวลา เวลาพูดกับคนอื่นก็บอกว่าไม่ได้อะไรไง ไม่ได้อะไร ไม่มีอะไร ลำบาก นี่แหละ นี่ นี่มันสำคัญตัวนี้นะ มันสำคัญตัวนี้ทุกคน คนเขาเอ็นดู คนเขาสงสาร เพราะว่าเขาคิดว่าคุณไม่มีอะไร คุณไม่มีเงิน คุณไม่มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดี เปย์ทีละเป็นหมื่นเป็นแสนไง แต่ตอนเนี้ย ความจริงมันเปิดว่าคุณมีไง แล้วไม่ใช่แค่คนเดียวนะ ไม่ใช่แค่คนเดียวไง ผมเชื่อว่า เอฟ ซี เอฟ ซี ที่เขาติดตามก็คงเสียใจอยู่แล้วว่าเฮ้ย อ้าว แต่กูก็นึกว่ามึงไม่มีเงิน โอ้โห มีคนเปย์แม่งเป็นหมื่น เปย์เป็นแสนอีกนะ เรื่องมันผุดออกมา มันไม่ใช่เรื่องดีนะ ผมเชื่อว่าเป็นเวรเป็นกรรมที่ ที่ใครบางคนที่ปิดไว้ไง เรื่องคุณ เอา เอาง่ายๆครับ เอาง่ายๆครับทุกคน เอาแค่เรื่องจ้างหมอลำอ่ะ จ้างหมอลำก็ไม่ใช่เงินเขา ว่าจ้างหมอลำก็ไม่ใช่เงินเขา ค่าจ้างหมอลำสามหมื่นห้า ตอนทำบุญนะ ก็มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีจ่ายให้ สามหมื่นห้า แล้วทีนี้ก็มีคนจ่ายค่าหมอลำอีก ซ้ำอีก สามหมื่นห้าอีก ก็คือ เงินค่าจ้างหมอลำ สามหมื่นห้าเนี่ย กลายเป็นว่าเขาไม่ได้ออกเงิน แต่มี เอฟ ซี จ่ายให้ เสือกจ่ายซ้ำอีกสองคนอีก แล้วเงินส่วนนั้นไปใคร เงินแล้วเงินส่วนนั้นไปไหน แจกแจงไหม ไม่แจกแจงสักนิดนึง เขาไม่ได้แจกแจงว่าเงิน สามหมื่นห้านั้น อยู่ที่ไหนอะไรยังไงเอาไปทำอะไร โนค่ะ เงินเข้าบัญชีกูแล้วเงียบกิ๊บ มันเป็นอย่างนั้น นี่แหละผมถึงบอกว่าถึงวันหนึ่งทุกคนต้องเข้าใจเป็น คือเวลาเวลาใครบางคนอุบอิบเงินเนี่ย อ่าไม่ใช่ธรรมดานะ ถูกต้องครับ อ่าเขาโอนซ้ำ ก็ไม่ก็ไม่บอกว่าได้แล้วนะ คือยังไม่บอกว่าเอ้ยก็ยังขาดอย่างนั้นอย่างนี้เขาถึงโอนมาอีกไงทำไมไม่แจ้งทำไมไม่ประกาศว่าให้ได้แล้วนะเออ และที่สำคัญคือจะจ้างหมอลำเนี่ยจะจ้างหมอลำ คุณคุณก็มีเงินอยู่แล้ว คุณก็มีเงินอยู่แล้ว แต่ปัญหาก็คือว่า คุณประกาศมาปั๊บคุณทักหา เอฟ ซี ปั๊บคุณบอกว่าค่าหมอลำนี่สามหมื่นถ้ามีใครอยากจะช่วยก็อย่างนั้นอย่างนี้อ่าสุดท้ายเขาช่วยมาสามหมื่นห้า ก็ยังไม่ประกาศอีกว่ามีคนช่วยมาแล้ว แล้วก็มีคนช่วยคุณช่วยค่าหมอลำอีกโอ้นี่โอ้โหบริโภคซ้ำซ้อน <laughs> ปรุงกลางเลยเนี่ย นี่ไง ผมถึงบอกแล้วว่ามันมันวันหนึ่งเนี่ยครับวันหนึ่งคนคนต้องฟังและคนต้องเข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเป็นยังไง แต่ก่อนคนไม่เชื่อ แต่ก่อนคนเขาไม่เชื่อว่า คุณเธออยู่ในนิทานเรื่องเนี้ยอุบอิบเงินขนาดไหน และไอ้ผู้ชายคนหนึ่งเดินออกจากชีวิตไปมันก็มันก็ไปแต่หำไง อ่าเคยแบ่งให้เขาไหมล่ะ ไม่แบ่งเงินที่อุบอิบไว้โอ้โหเอามาสร้างบ้านเขาไม่ได้สนใจนะ เขาร้อนเงินตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเขาไม่เขาไม่ร้อนเงินจ้าคุณดูนะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ เอฟ ซี กระเป๋าหนักที่เสนอตัวที่เห็นภาพ อย่างสาวผมทองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีที่เขาแบบไม่อยากจะออกสื่อ เอฟ ซี ที่เขาไม่อยากจะออกสื่อมันมียังไม่มีทำไมจะไม่มีอ่ะ เอฟ ซี ที่เขาไม่อยากจะออกสื่อไม่มีแล้วคุณเคยแจกแจงไหมไม่แจกแจงก็เงินเข้ากระเป๋ากูแล้วไง กูจะแจกแจงทำไมอ่ะ ถูกต้องไหมครับกูแค่เงียบกูแค่หุบปาก เออกูแค่เงียบกูแค่หุบปาก คุณเอาเงินที่ไหนมามาซื้อทองซื้อทองล่ะ เออเอาเงินที่ไหนมาซื้อทอง ก็แจกแจงสิ ถ้าไม่แจกแจงก็จะมีคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยเงินมาจาก เอฟ ซี หรือเปล่า อ่า คุณมีเงินคุณมีทองที่จะโอ้โห แหมเวลาเวลาตัวตุ่นไม่มีเงินเอาทองมาจำเนี่ยรวยจัดประหยัดไฟไงมันเป็นอย่างนั้นครับพี่น้องทุกคนคนที่ คนที่มีเงิน มีเงินที่จะไปซื้อที่ดินแปลงหนึ่งแปลงสองแปลงสามเนี่ย คุณคิดว่าเขาจนเหรอแต่ก็พยายามสร้างภาพไง แต่ก็พยายามสร้างภาพนะสร้างภาพไม่มีตังค์นะ ลำบากนะ เออ ไม่มีเงินจนเครียด แดกเหล้า เออเป็นไงมาตรฐานบ่ ยิ่งมีอาการยิ่งแสดงตัวตนออกมาหลักฐานมันยิ่งมัดตัวเอง หลักฐานมันยิ่งมัดตัวเองนะทุกคน อันนี้ผมผมผมบอกไว้เลยอ่าคุณพรทิพาคือ บางครั้งบางทีเนี่ย มันต้องใช้คำนี้บ้างกินหรูอยู่สบายนะ เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน คือ มันมี moment มันมี moment ตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยมันมี moment เขาลำบากไหม มันไม่มี moment เขาลำบากตอนเกิดเรื่องขึ้นมาก็มีคนขับรถให้มีคนขับรถให้สบายบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงจ้าเดี๋ยวจะถามนะว่าลำบากลำบากตรงไหน คุณลำบากตรงไหนถามหน่อย อ่า ตอนเกิดเรื่องก็มีคนขับรถให้ มีคนทำกับข้าวรอ กูถามหน่อยมึงได้กางเต็นท์ช่วยเขาไหมไม่ได้กางเต็นท์จ้า มึงได้นึ่งข้าวต้อนรับ คนนั้นคนนี้ไม่ไม่จ้า ไปรับพงรับพระเอาให้มีแต่คนอื่นบริการค่ะ มึงทำไหมไม่ทำโน่นไปที่อุบลมึงไปไหมไม่ไม่ไป มึงลำบากตรงไหนกูถามหน่อยดิ ลำบากตรงไหน ฮะบอสองบอแปดมึงลำบากตรงไหนถามน้อยเออได้ยินข่าวว่าแดกเบียร์เขี่ยโทรศัพท์นะลำบากตรงไหนจ้า โมเมนต์ไหนลำบากจ้า มีโมเมนต์มาดำนาช่วยตายายโอ้ยดำนาแค่นิดเดียว ผู้สื่อข่าวอยู่ในสถานีบอกว่าโอเค cut cut จบจ้าล้างไม้ล้างมือกลับบ้านจ้า สร้างภาพ แล้วก็เอาเอาไปบอกโอ้โห เป็นคนกตัญญูกตเวที นี่นะมาดำโอ้ยคนอื่นนี่ก็เขาไปดำนาร่วมรักสามัคคี แต่แต่ใครบางคนแบบมาดำนาช่วยตาช่วยยายเห็นไหม ดำนาแค่สองสามนาทีเอง นี่ไง บางครั้งบางทีน่ะ วันใดวันหนึ่งมันต้องมันต้องมันมันจะต้องเจอบ้าง เออ มันเป็นอย่างนั้น ยกตัวอย่างมาดิตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเรื่องอยู่ในนิทานนี้โมเมนต์เนี่ย โมเมนต์คำว่าเหนื่อยมากนี่คืออะไร เหนื่อยมากอ่ะนั่งเครียดอ่ะ นั่งเครียดโอ้โหกินเนื้อย่างอ่ะนั่งเครียดมากเลยกูเครียดที่สุดเลย